รับเกียรตินะครับให้มากล่าวต้อนรับงานในวันนี้นะครับ ผม ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น ท่านธงชัยเมืองสนนะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดพิธีในการเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเผยแพร่ และก็ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนา อุดรและก็หนองคายนะครับ ในตลอดระยะเวลาที่เราดำเนินการมาที่ทุกท่านเห็นใน วิดีทัศน์ไปเมื่อกี้นี้นะครับ หรือว่าในคลิปสั้นๆได้เล็งงานที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกท่านนะครับ ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของการที่จะต้องต่อยอดต่อไปในอนาคตนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการยกระดับอุตสาหกรรมไทยให้เติบโตภายใต้ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ เอ็น อี ซี ของพวกเรานะครับ ก็ผมขอขอบคุณครับ
เกียรติและก็มีความยินดีนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนา ในลักษณะของการเชื่อมโยง ระหว่างภาคนะครับ หรือว่า Special Economic Corridor Roadshow นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมเชื่อมโยง เขตเศรษฐกิจพิเศษและระเบียงเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในการนี้นะครับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ได้ดำเนินโครงการในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยอุทยานวิทยาศาสตร์ ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ โครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์นะครับสำคัญเพื่อพัฒนานะครับและก็เชื่อมโยง ห่วงโซ่การผลิตและบริการของอุตสาหกรรมเป้าหมาย ในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทั้งสี่ภาคของประเทศ อันจะนำไปสู่การยกระดับอุตสาหกรรม เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ตลอดจนสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและก็บริการ โดยการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมและภูมิปัญญานะครับของท้องถิ่นมาใช้ในการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ สิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างดีก็คือการที่โครงการนี้นะครับ ได้เชื่อมโยงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับเข้ากับ การดำเนินธุรกิจของอุตสาหกรรมเป้าหมาย เพื่อให้ชุมชนสามารถสร้างงานสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมที่มุ่งเน้นในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความเข้มแข็ง และสามารถเติบโตไปพร้อมกับภาคอุตสาหกรรมของประเทศ บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดกิจกรรม Special Economic Corridor Roadshow อย่างเป็นทางการและขอให้การจัดงานในวันนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จด้วยดีทุกประการครับ ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบนี้นะคะจะเป็นพิธีของการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ โดยท่านทั้งสามนะคะจะร่วมกันได้ทำการวางจุดเช็คอินลงบนแท่นนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงการปักหมุดหมุดหมายอย่างเป็นทางการนั่นเอง ในช่วงเวลานี้ค่ะทุกท่านคะเราจะเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วย